สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ครูปัดจะมาสอนทำเมนูเค้กกล้วยหอมคลีนนะคะ ช่วงนี้เทรนด์สุขภาพมาแรงมากๆ เราจะทำเอาไว้กินเองเอาไว้ขายก็ได้นะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ เค้กกล้วยหอมคลีนทำง่ายมากๆ ไม่ต้องมีเครื่องตีก็ได้ เพราะเราสามารถใช้ตะกร้อมือได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ สำหรับกล้วยหอมนะคะ เราก็ชั่งตามสูตรนะคะ แล้วเราก็บี้บี้แบบนี้ให้ละเอียด ทีนี้เราก็ใส่ชามผสมของเรานะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่นะคะกล้วยหอม ต่อมานะคะ ก็ใส่ไข่ เราก็ตอกไข่ลงไปได้เลย สวัสดีทุกคนนะคะ นี่แล้วเราก็ผสมให้เข้ากันอีก ง่ายมากๆนะคะสำหรับเมนูนี้ ใครมีวัตถุดิบอยู่แล้วก็ทำได้เลย เก็บเอาไว้กินเองก็ได้ หรือทำขายโพสต์รับออเดอร์ก็ได้นะคะ แล้วก็นมอัลมอนด์ นมอัลมอนด์นี้ครูปัดซื้อจากเซเว่นนะคะ โอเคนะคะ นมอัลมอนด์เรียบร้อยแล้ว อืม เราก็คนให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนไม่ยากเลยเห็นปะ แค่ใส่ส่วนผสมแล้วก็คนๆให้เข้ากันแค่นั้นเอง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็นำเข้าเตาอบนะคะ ต่อมานะคะ เราก็ใส่น้ำผึ้งลงไป น้ำผึ้งครูปัดซื้อที่เซเว่นนะคะ แล้วเราผสมให้เข้ากัน ทุกครั้งนะคะ เวลาเราทุกครั้งนะคะ เวลาเราใส่ส่วนผสมลงไป เราก็คนให้เข้ากัน แล้วก็น้ำมันมะพร้าว ผสมให้เข้ากันนะคะ โอเค ส่วนผสมของของเหลวนะคะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะคะ แป้ง ครูปัดใช้แป้งโฮลวีตนะคะ แป้งโฮลวีตตัวเนี้ย ครูปัดสั่งจาก Shopee เนื้อเขาจะละเอียดนะคะ ไม่ใช่โฮลวีตที่มาแบบเป็นแบบเนื้อหยาบๆนะคะ อันนี้เป็นแป้งละเอียด โอเค เราก็ใส่ลงไปได้เลย ผงฟู ใส่ผงฟูลงไปด้วย เบกกิ้งโซดานะคะ ใส่ลงไปด้วย ไม่ต้องเยอะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็คนให้เข้ากัน ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว แค่ผสมทุกอย่างแล้วก็ผสมให้เข้า แค่ผสมทุกอย่างรวมกันแค่นั้นเอง แล้วนำเข้าเตาอบ นี่เราก็จะได้เค้กกล้วยหอมคลีนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบกันเลย ใครมีวัตถุดิบอยู่แล้วนะคะ ก็ทำเก็บเอาไว้กินเอง เพราะว่าเป็นสูตรคลีนนะคะ ขนมเพื่อสุขภาพ เพราะว่าคนลดน้ำหนักสังเกตป่ะ เราอยากกินอะไรที่ว่าหวานๆน่ะ สักนิดนึงก็ยังดี ปกตินะคะครูปัดอาจจะทำแบบใส่ตู้เย็นนะคะ ใส่ตู้เย็นเก็บไว้เลยนะคะ ทำใส่แล้วก็ฟรีซไว้วันไหนอยากกินน่ะ ก็เอาออกมากินได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำทุกครั้ง ไม่ต้องทำบ่อยๆก็ได้ ทำไว้สักครั้งหนึ่งแล้วก็กินได้หลายวันนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็เทใส่พิมพ์ พิมพ์ที่ครูปัดใช้วันนี้นะคะ พิมพ์ฟอยล์ขนาด หกศูนย์ศูนย์สอง สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครต้องการที่จะเก็บเอาไว้ดูอยากทำตอนไหน มีวัตถุดิบพร้อมเมื่อไหร่ฉันจะอยากทำเค้กกล้วยหอมคลีน ก็แชร์เก็บไว้ดูได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่ใส่ไปให้หมดเลย โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยเห็นปะง่ายๆแค่นี้เอง ใครมีวัตถุดิบอยู่แล้วก็เอ่อลงใครมีวัตถุดิบอยู่แล้วนะคะ ลองทำได้ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากที่นี่ท็อปปิ้งนะคะ เราอยากใส่ท็อปปิ้งอะไรเราก็ใส่ไปได้เลย อัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์ stick นี่ครูปัดใส่อัลมอนด์ stick แล้วก็เมล็ดฟักทอง นี่เราก็ใส่ไปได้เลย แล้วก็งานะคะ ท็อปปิ้งนี้แล้วแต่นะคะ เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ลงไปได้เลย วอลนัท เม็ดมะม่วงอะไรพวกนี้นะคะ ใส่ลงไปได้เลย ครูปัดจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเค้กกล้วยหอมคลีนของเรากันเลย นี่เลยนะคะ หอมมากๆ เราก็พักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็ค่อยปิดฝากล่อง สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราทำเค้กกล้วยหอมคลีนนะคะ สูตรคลีนสำหรับคนที่อยากกินของหวานๆ อยากกินเบเกอรี่แต่ไม่อยากอ้วนนะคะ ลองทำสูตรนี้ดู ทำง่ายมากๆ เห็นปะ แค่ผสมทุกอย่าง แค่นั้นเอง แค่ผสมทุกอย่างแล้วนำเข้าเตาอบ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับเค้กกล้วยหอมคลีนของเรา นี่เลย โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับเค้กกล้วยหอมคลีนของเรานะคะ คนที่ต้องการที่จะลดน้ำหนักแต่ขาดเบเกอรี่กับขาดเบเกอรี่ขาดขนมหวานไม่ได้นะคะ ลองเมนูนี้ดู ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากครูปัดอธิบายไว้ละเอียดแล้วก็ วัตถุดิบทุกอย่างนะคะ Krupat ก็บอกไว้แล้ว ถ้าหากว่าใครหาไม่ได้สั่งได้จาก Shopee Lazada นะคะ มีหมดเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เลยเค้กกล้วยหอมคลีนของเรานะคะ จะเห็นว่าขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากเลย ลองฝึกทำกันดูนะคะ ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากแค่นี้คุณก็สามารถทำเค้กที่อร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพได้แล้วแค่นะคะสำหรับวันนี้ลองฝึกทำกันดูนะคะ ติดขัดตรงไหนทักมาพูดคุยทักมาสอบถามกันได้นะคะนี่นะคะ ถ้าหากเมนูนี้เป็นประโยชน์กับทุกคน อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Krupat ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ